พวกแกจะมาเผาโรงงานใช่เหรอ ไล่มันออกไป
คุณรสิกาครับใจเย็นก่อนครับใจเย็นครับ
พวกแกไม่มีสิทธิ์เข้ามาเหยียบที่นี่ แล้วฉันไล่พวกแกไปแล้วพวกแกไม่มีสิทธิ์เข้ามา
โกงพวกเราแล้วยังจะมาไล่อีกเหรอพวกเราเผาโรงงานมาเลยเผาเลย
ฉันจะไล่พวกแกออกให้หมดออกไปเดี๋ยวนี้
ทุกคนไม่ต้องกลัว
อะไร แกมาทำไม
ฉันขอการันตีว่าทุกคนจะได้เงินเดือนคืนทุกบาททุกสตางค์ นี่คือเงินสดที่ฉันเอามา
โอเคครับทุกคนนะครับขอให้เชื่อคุณพาลัย เพราะว่าท่านคือลูกสาวของท่านเจ้าสัวท่านไม่มาหลอกพวกเราแน่นอนโอเคไหมครับ โอเคนะ
คุณชาญ
ครับ
ฝากจัดการด้วยนะคะ
ได้เลยครับคุณหนูครับ เดี๋ยวเราไปนู้นกัน
ทำไมน้าสิงห์ทำแบบนี้คะพวกเขาอยู่ไม่ได้เราก็อยู่ไม่ได้
แกไม่ต้องมาสะเอิญมาสอนฉัน ออกไปเดี๋ยวนี้นะออกไป
เห็นที่พาจะปล่อยน้าสิไม่ได้แล้วจริงๆน้าสิไม่คู่ควรกับสมบัติของครอบครัวพาเลย
แกพลาดมาเลยของแกฮะ ฉันบอกให้ออกไปไง เอาตัวมันออกไปสิ
เฮ้ยมาเลยเฮ้ยเข้ามาเฮ้ยเข้ามา เฮ้ยเข้ามาเลย
ใจเย็นใจเย็น
ฝากไว้ก่อนเถอะแล้วจำไว้ว่าแกไม่มีสิทธิ์
เงินเดือนที่โรงงานเป็นยังไงบ้างคะขาดอะไรไหม
ทุกอย่างเรียบร้อยค่ะนาย ทุกคนรับทราบหมดแล้ว ผู้บริหารไม่ใช่กลุ่มของคุณรสิกาอีกต่อไปค่ะ
เดี๋ยวเรียกประชุมผู้ถือหุ้นวันนี้เลยนะคะ เราช้าไม่ได้แล้ว บางทีเนี่ยน้าสิเนี่ยอาจจะมีการเคลื่อนไหวอะไรอีกก็ได้ค่ะ เดี๋ยวพวกเราจะทำงานกันลำบาก
นี่เปลี่ยนอำนาจกันชัดๆเลยนี่
เบาๆหน่อยสิห้องท่านประธานยังเงียบอยู่เลย ประชุมด่วนผู้ถือหุ้นฉันว่าแน่แล้วล่ะเปลี่ยนผู้บริหารชัวร์
อีเมลอะไร ใครเป็นคนส่งจดหมายเวียนเชิญประชุมผู้ถือหุ้น
หนูก็เพิ่งได้รับเหมือนกันค่ะ แต่ว่าผู้ถือหุ้นมาถึงกันแล้วนะคะ
ทำไมมันเร็วอย่างเงี้ย
ดูเหมือนว่าทางเขาจะได้รับจดหมายเวียนก่อนที่นี่ค่ะ
ใครเป็นคนทำเรื่องแบบนี้นะ ตามฉันมา รายชื่อผู้ถือหุ้น แล้ว ทำไมถึงไม่มีชื่อฉันกับประเมิน นี่มันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆ พลาดอะไร
ท่านประธานคนใหม่มาแล้ว
ขอบคุณทุกท่านที่อุตส่าห์เสียสละมาแบบกระทันหันในวันนี้นะคะ เชิญนั่งค่ะ
ที่แกคิดจะเล่นตลกฉันเหรอ หุ้นของฉันกับประเมินกลายเป็นของแกได้ยังไง ทุกท่านคะผู้หญิงคนนี้ชอบโกงฉัน ไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นประธานบริษัทอีกต่อไป ทุกท่านอย่าไปหลงเชื่อนะคะ ทุกท่านเข้าใจที่ฉันบอกแล้วใช่ไหมคะ การประชุมวันนี้เป็นข้อผิดพลาดที่ฉันต้องขออภัยด้วยค่ะ ยกเลิกประชุม
คุณพาลัยถือหุ้น 65% ถือว่าท่านเป็นประธานตามระเบียบบริษัทนะครับ คนที่สามารถยกเลิกประชุมได้ ดูเหมือนว่าจะเป็นคุณพาลัยมากกว่ามั้งครับ
ขอบพระคุณอีกครั้งค่ะ
มันไม่ง่ายนะหรอกนางพาลัย แกโกงฉัน แกโกงฉันใช่ไหมแกโกงฉันทำไม ทุกคนมันโกงฉัน อีพาลัย ปล่อยฉันอยู่ในนี้
ซ่อนในรหัสลับที่มีอยู่ในใจ